เห็นยังกันะกวาดขี้เนียอบอโ่อโอที่จดสามกลางสายพนเลยกวาดขี้เนื้อทำการเายพนม่อนี้บาลิกับบุ๊ถึงนะเอาไปกวาดขี้เนี้ใช่หมเขาะได้สพันสิบแม่นกวาดให้เร็วด้วเด็ซีบอกจ้างเงินเืนไม่เ่าพาสจ้าตะกี้ก็อยู่นีาวาดโลดกวาดโลดขนาวระยะเด้อสิบพันพอนองแพทย์กันใช่สิบพัน

สบายดีเ้ยไปคนตกแห้งแค่นี้เออฝนตกแห้งโอ้พยุเข้าสบายดีตู้เ้ยลุยขนาดเนาะใา้คนลุยสบายดีพี่น้องสบายดีมือนี่ลุยกับไอ้คาไพจอมต้นอือดีดูให้ไปไปเิอกไ้อันั้นปอกไฟรถจีาเจ้าไปอยากจี๊ด้าหนาวโอ้ยยาลดถุ่้ไอเปียกบ่ งวอ้เอรอเอาหา้าให้และ้เจ้าบอเฮ่าเนี่เอาอันนี้คืน,น,นาาร,รูนี่เนอะเออลาหามเตียงม,า,ม,า,ยมา,า,านี่มันเนินค่มันเปนเงคาก้อท่าวาอันั้นน่ะเขาไปตั้งไว้นี่เตียงันนั้น,นเขจะไว้ร่างถ่วยเมนบ่สเอออมันน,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 นั่งนี่อันนี้มันเตียกเจ้าล่างถ่ยวยแล้วเหรอเธอห้าเจ้าบอสเบิ่งไปลางอันนี้นะ่ะไปลลางอนี้เออแต่เขาชอบ แต่ความันบริีมาลุยครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีอลุยงานขนาดนี้นยดัไพ่พิงเลยจะไปมาทางบ้านสมัาทเปนน่คนสดีวนันนกระตุกออนี่ขวาจะมาให้เบิ้งีกชิโน่นี่ก็คือ อันน้ำสร้างแล้วเริ่มนุ่งก็ได้นะเริ่มนุวงเลย,เเลยซือไม่ตอกแล้วก็เก็บมาไมวา้พี่บุญนะซือว่าลูอีสองัวเมี้ก็ไม่ติดงงอ่าดูเลยไอ้กําไพวางห้ามุ้งเลยป่ะตั้งกล้องไว้นี่ไปปุ๊กตั้งนะตั้งเท่านั้นปุ๊กเอ่อสบายดีกล้องอ้ายแล้วว่นี่ได้ สบายดีแล้วเอาอยากเอาอยากล้างให้มันสะอาดื่อให้มันออกสีขาวื่อเหมือนบอ่อเ,เอานี่แแบบนี่เนาไปแจะเฮากระบ่กเอ็นปลูกไปแจะเฮาถูกมั้มันเสียบบ่ลูกไปแจะถ้ามันงัดไรเราไปใส่ให้ตหลอบกลางคืนเมื่อคืนนี้เราก็ไป,ไปนอน<บ>คนเดียวค่อยเราไปก,าก้านกบนะวะก้านกบได้ตังเดียวหนึ่งไปเมื่อคืนมึงกุ้งขาเลย <laughs>

นี่กตกาม่นอ่นนก็ได้อะนอนอยู่ในนี่ก็ได้โอ้โหขึ้นอยู่เ้ยกเลยขอให้ผ้ากอยดุยขนาดนต๊ก็ได้เพรา้หน้าม้าก็ดำสูงนอนไอหยกนีเบ่งนูาเสียอยู่ไปล้างปักเขบื่อก่อน ชดื <es> ่มน้ำพี่้องเนาะเขามาหนาวบไังคนงวดงวดจะได้หนาวแบบนี้อจะงไปนุดอึงอีกที่เป็นกุดอึงพร้อมเลยไปจริ้จังได้งโกบเนี่ยได้นี่ไปปุดไปได้เต็นคองบ่มหมบ่มีบ่เต็ทอไยูหันบ่มีกบบ่มีกบชั่มี่จะไอ้กบออาตัวเดียวหนึ่งยูหันเด้กินมาได ปลดจุกมาแหละล่างเสวอล่างบวงเหมือนเนาะแนนที่ท่านบอกเมนี้ออกมาเอาเครื่องน้ำไอ้คำไพ่ไปเลยกายมาเลยพักกันกายมาเลย,ลย,ม,เลยมันผลตกว่ามันจิมุดดกแห้งป่านนี้เนาะแม่นเอ้ทีนี้หุ้มเสื้อแล้วที่เ,เ,เ,เก็บกวเป็นระเบียบเรียบร้อยต่างหากยุขนาดน,นีน้เนาะแนน ดูอะไเนาะใยเนาะพบดูขนาดกูทำปลาทงเนีปลาทจะูท่ไหนมึปลาทึเดีอบอกเตกเนาะ่ไงโอ้บ่ไรบออกโหไ้เท่านาบได้ิหนาวสัตกผู้แล้วอุ้ยฝนตกนาฝนังไม่กเลย้างหายเท่ดูเอนเราเห็นนะเราผักพรอนบ่ มนมาเยอะสบายดีมาเยอะมากไม mm ่เ hmm. ท mm ่าทีไม่ถึงอันหนกบอิ้นมากก็ตัวไม่ใายู้อ่ายู่อนนั่นก็มีแล้วเนาะแม่อตีก็มีคนตีก็มีเรื่อยก็มีบุยากน้อยเมาดีน้อยเถ้เนาะมันไมมาก่ขาดนี่บอฮะมากจะขาดไรขาดกา้นเลย เจ้าอยากใช้ช็กอกบอ่เพว่ามั่งเส้นนี่ดีกูอะยับเส้นไปเพฮ้ยว่ายับเส้นเอาดีกว่ามันไหลตัวค้ำอยู่เนาะแนออะนเขาว่ายับเส้นไปก็ได้เถิดเลยมันชิ้ง่ายกว่ามั่งระตู้ยง่ายนี่เราก้อนนี่ฮะก็ได้ยับเส้นนี่ไปนึงนนบ่แมน่นเออทอดอันนี้เนาะแล้วอยากลก็อกพี่น้องกลางคืนนะแนน บได้มีโชค้องใหแล้าพี่น้องเหรเนาะเราก็เลยแก่ไม่พ่นพูนพ่นพ่นพ่นกลางสาย่นเลยรยะต่างสายพ่นดูขนาดเนาะดูขนาดมึงนี่ฮะผมตกกับแข้งเอาไปทิ่มว่านะเอาไปทิ่มพี่อ้หน้องวานาวจะยิ มนดูอะไเนาะนาตงนดเอายังเกี่พอน้องแพบ่มันขาดแล้วไปดังไพ่โดมันขาดเอา เจ้าม ah. ีแผนเฮ็ดบปนองแฝดน้องแดองน่ะนี uh ้น่ะเบิ่ค้าผลตกสีล่างเกิดอน้องแดน้อยสีลางเกิดน้องแผดน้อยไว้ล่างไว้หายไน่ะล่างไว้ให้น้องแผดอน้องแฝดดีม่มาน้องแดมาเอาเ่แล้วอาเาเมื่เกิดราก็ได้ขึ้นลูกราก็มียาล้าเอเราคิดว่าทงานเนาะแม่ชิโนคอลูกแผด มรูแเป็นคนปวดเรือเก่ดเมาหนักอ่ะแมนบอแมนบอสเดบุน้องเนาะทางด้านใบใบแล้วก็โอ้เดาร่างหั่นล่างนี่ผยกเปิดรปกไปส่างไปเให้มส่ง มาในทางการสายุ่นตอนนี้นรุ่นใส่เสื้อยางพี่น้องสุดจัดนี่ขนาดเนาะต้งมาเท่าไหร่จ้าเอาสไลด์นะพี่ในไอวอลน่ะอ๋อเอ้าออกอยู่บ่างเถิดออกอยู่บ่ ก็คือมะนาวแ้ต well, ่คนจะมาไปไข่ได้่ะมะนาวเก่งอะนีควายตัวสั้นอะไรฮะนี่ลาฟินอมฝนตกคนมัเจะก็ขาลวะ่นตกนีแมางมันเยาะ อะไรเฮ็ดย na? hey, <oh> ัง uh ่ะแมนไปกันน่โ so ์ฮะเอาไว้ได้โทรั์ากเบงนีก็ได้แมนว่โทรั์เทวดาโอ้นี่โอ ฝนตกพี่น้องเนาะฝนตกแห้งเบิกบรรยากาศนังกันพี่น้องเนาะอ้อที่เถอะมันเปื้อนแห้งและเชื้อราทางหลังบ้านคนตกเบิกขู่แลาวได้หลายคู่ไปซื่อขู่เลยเดี๋เนาะไอ้เธอแล้วกับแปลงเพือน เอาไว้ให้เราัวอ,อ้ไอเอาไวเ้วเหเราหัวบอ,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 อ่้ <c oughs> อรปลูกอนกชิ้ีออกแล้วบอ๊ะอันนี้เเอาไว้ก่อนแล้วก็เ้เ้ยวแต่ลงเจ้าบ่คุดอันนี้อ่าเห็ดรอห้น้ำไหลลงไหพี่น,น้อย บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยพายุถลม่มนะพี่น้องสําหรับคลินี้บ่ลิสปอร์ตกันเด้อบ้านนีเนาะมาเอาเครื่องน้ําไอ้กําไพเลยพากันเว้ากันว่ามาเลยจังน้อยพ่นกรเาาซาล่ะพั่นว่าแล้วเซาติบาดนี้พี่น้องลุยเลยเฮาก็ได้น,กกน้ําวน้ําเจ้าพาสิท่วมเลย,เยน้ําท่วมเนาะว่าอันนี้สิเฮ็ดาด คอยช่วคอยช่วยตวงให้มันสะอาดไปแอนานะดูตวดให้มันสะอาดเราหาเห็ดก็ดูมันพี่เดี๋ยวนาะดูมันอีนนี้หาเห็ดนะเนล้วนี่ได้หรอ là đủ phần mấy cái lâm bảng này không lâm bảng con thải kíp lâm bảng hoặc là nó lâm bảng hoặc con này cái bảy cả ô cái này nó à, quả quả nữa. เนี่เราปลูกพักปลูกนั่นน่ะนี่พี่น้องอยากได้หัวให้เราไวๆพี่น้องเนาะพอใจเป่าดิขั้นได้หัวก่อนแหงดีหัวนี่จำคัญนคนรวยก็เขาจเฮ็ดหัวก่อนเฮือนอีก